สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมากับ ฉลากนะคะทุกคนเห็นฉลากไหมนี่เราจะมาทำคลิปใช้ชีวิตตามเวลาโลกกับหมูตือ ตือพี ฮัลโหล ว่าไงครับสวัสดีครับ นี่ก็คือตือป๋วยไก่นะคะส่วนนี่ก็คือพีกเลตและตอนนี้นะคะทุกคนเบลก็มาอยู่ที่คอกของหมูตือเรียบร้อยแล้วนะทุกคนต้องดูท่าเบลยืนตอนนี้นะคะทุกคนเพราะว่ากล้องเนี่ยต่ำมากดู เห็นขาแบบว่าอ้าย การที่เราถ่ายคนเดียวมันก็จะยากนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันค่ะ อันนี้เบลมองไม่เห็นนะเบลไม่ได้มองเบลมองกล้อง จึ้มได้ละ อ่านออกไหมอะ นิวซีแลนด์เราต้องดูก่อนนะคะว่าตอนนี้นิวซีแลนด์กี่โมงตอนนี้เวลาประเทศไทยประมาณ 8:57 นะคะทุกคน ก็คือประมาณ 9 โมงก็เริ่มจะสายแล้วเนาะไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะคะมาเรามาดูกันว่าตอนเช้า ตือเขาจะได้กินอาหารเช้าไหมหรือว่าเขาต้องกลับไปนอน <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนนิวซีแลนด์เวลา บ่าย 2:58 นาทีนะคะปกติเวลาบ่าย 2:58 ตือทำอะไร ตือก็ต้อง นอนอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมสิเข้าไปจัดแจงที่นอนแป๊บนะคะเฮ้ยมันแตกแล้วอะ ใครทำอะ พลิกด้านก่อนแล้วกันโหยนอนได้ซ้ำซ้อมากเลยอะลูก ทำไมหนูนอนกันแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ถังขยะนะคะทุกคน มันเป็นที่รองหินนะคะเดี๋ยวเบลต้องซักและอันเนี้ยยังกินข้าวเช้าไม่ได้อะลูก แต่หนูกินอาหารว่างได้เดี๋ยวพี่เอาไปเอาอาหารว่างมาให้ เราเอาไปให้อาหารว่างก่อน กินอาหารหลักไม่ได้ก็กินอาหารว่างไปก่อนแล้วกันเนาะคนละหวีคนละหวี เอาไปอิชึบ ตื้อตื้อ ตื้อครับ ตื้อ ไม่สนใจเราเลย กินแล้วไม่เป็นไรนะคะกินไปเลยอาหารว่างนะคะ อันนี้ก็ต้องเคลียร์นะคะ กัดเละหมดเลยถ้าปกติแล้วเนี่ยเบลก็จะเคลียร์ตอนเช้านะคะทุกคนดังนั้นถ้าเกิดเราสุ่มไม่ได้ว่าเป็นตอนเช้านะคะเมื่อจบคลิปแล้วโอ๊ตก็ต้องเป็นคนทำนะคะทุกคน สบายจริงๆเลยนะคะขอให้อย่ามีช่วงเช้าเพราะถ้าไม่มีช่วงเช้าเบลก็ไม่ต้องทำความสะอาดกรงตือนะคะเพราะหน้าที่ทำตอนเย็นคือหน้าที่ของโอ๊ตก็จะถ่ายคลิปนี้เสร็จก็เย็นแล้วแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะทุกคน เราก็จะมาจับฉลากเวลาโลกกันนะคะ ว่าเราจะได้ช่วงเช้าสายบ่ายเย็นหรือดึกนะคะ ไม่แน่นะคะ ตืออาจจะต้องนอนตอนเที่ยงก็ได้นะ
นอนตอนเที่ยง
มาจับเลยครับผม มา เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น เปรูนะคะทุกคน เปรูเนี่ยเป็นสถานที่ที่เบลกับโอ๊ตอยากไปมากเลยนะคะ เพราะว่าประเทศนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยอย่างเช่นมาชูปิกชูอะไรเงี้ยเนาะ
เออที่เปรูใช่ไหม
ตอนนี้เปรู 5:59 แล้วทุกคน เที่ยงคืนแล้วแปลว่าตอนนี้ตือกับพริกแหละจะต้องไปนอนแล้วนะคะ เที่ยงคืนนอนแล้วนะคะ หลับแล้ว เร็วๆไปโอ๊ตพาไปนอนเร็ว นี่พวกหนูขึ้นตั้งแต่ 3 ทุ่มแล้วลูกไปแล้วนอนนอนนอนไปนอน ตืองงเลย
ไม่งงง
ทำไมบ้านตือพังอ่ะ
พิกเลต
พี่จะทำเหรอ
พิกเลตตอนเช้า ผ้า
ให้ตือนอนต้องห่มผ้าอย่างนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆนะ ไปนอนลูกไป อย่าทำผ้าให้ดีๆก่อน น้ำไม่ต้องอาบนะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงคืนแล้วมันจะหนาวนะคะ ไม่อย่าทำแบบนี้ดูพริก
แกนอนแล้ว
ไม่เกี่ยว
หนักมาก
เด็กดึกแล้วเด้อนอน ดึกแล้วครับไปนอนได้แล้วเที่ยงคืนแล้วลูก เที่ยงคืนแล้วลูกนอน
ไม่ยอมนอนอ่ะ
ทุกคนคะนี่คือเช้าที่แสนสดใสนะคะทุกคนนี่เช้าแล้ว
ว่าแต่ว่าเปลี่ยนชุดใหม่เลยเหรอ
ลงทุนไงลงทุนไง ตอนนี้นะคะทุกคนก็ครบเวลาน่าจะเกินแล้วแหละนะคะดังนั้นนะคะก็ถึงเวลาจับฉลากอีกรอบนึงแล้วนะคะก็จะบอกให้ว่าตอนนี้ตือกับพีกอะก็ยังไม่ได้กินอาหารหลักเลยอะทุกคนเย็นแล้วอะแต่ว่าให้กล้วยกันไปคนละหวีนะคะรับรองอยู่ได้แน่นอน โอเคมาเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันดีกว่ามันเป็นยามเช้าของตือแต่มันเป็นยามเย็นของพีโน่นะคะ เบลก็เลยต้องพาพีโน่ออกมาเดินเล่นด้วยโอ้กำลังไปปลดปล่อยมาละ คือเบลแยกไว้เพราะว่าพีโน่ชอบไปขวิดท้องพิกเลตอะแล้วเบลกลัวเกิดอันตรายทุกคน ทุกคนฝนมันตกดูสภาพ <laughs> มันตกพื้นอะ ว้า ตึ๊บ หุย ประเทศอียิปต์
อียิปต์
<laughs> มาดูกันนะคะว่าตอนนี้อียิปต์เป็นเวลาอะไร อียิปต์เวลาอะไรตอนนี้ เฮ้ย เที่ยง6 นาที เที่ยงเหรอตอนเที่ยง ตื่นได้กินอาหารแล้วอาหารกลางวัน
อาหารกลางวัน
ใช่ตื่นได้กินข้าวแล้วนะคะทุกคนแล้วตอนเที่ยงใครต้องเป็นคนทำเหรอวะ เขาเหรอ โอ้โห งั้นเบลก็ต้องเป็นคนทำใช่ไหมเพราะว่า มันยังไม่บ่ายมันเป็นหน้าที่ของเบลในการเก็บอึแล้วก็ในการเคลียร์คอกนะคะทุกคนโอเคทำก็ได้โถเอ้ย เข้ามาในคอกนะคะปล่อยไอ้พวกดื้อพวกนั้นไปไม่ต้องให้เข้าอาหารของพิกเลตนะคะทุกคน
ขุดดินมา
อ๋อ หมุน เร็ว
เฮ้ยมาแล้ว
มาได้ไงอะ
กระโดดมา
มากินมาเอาพี่โน่มา
ไม่ใช่อาหารของหนู
มันใช่อาหารของหนูไหมไม่ใช่อาหารของหนูอยู่ข้างบน
ตรงนี้มันก็โดด
ไหนขอดูหน่อยไหนขอดูหน่อยนี่ไงมาแล้วอ๋อเอ้ยกำลังน้องไปอุ้มไป โอ้ เข้าใจแล้ว โอ้โหมีความสามารถเว้ยคือเบลใช้ชีวิตตามเวลาโลกของตือเนี่ยเบลก็จะใช้ได้ประมาณนึงนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบโหเป็นยาวมากนะคะเพราะว่าเขาด้วยความที่เขาเป็นสัตว์เนาะเบลก็ไม่สามารถที่จะแบบควบคุมเขาได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ก็ เกือบจบ challenge แล้วนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะทุกคนก็คือมืดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากครั้งสุดท้ายกันนะคะทุกคน ไอ้หมูพร้อมนอนแล้วเหรอ เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องตือป๋วยไก่กับพิกเลตจะได้นอนในคืนนี้ไหม
ไม่ได้นอนนะตือ
น้องตือได้ฝรั่งเศสนะคะทุกคนเราดูกันนะคะว่าตอนนี้ฝรั่งเศสกี่โมงแล้ว จ๋า โอ้ ตือบอกว่าไม่ได้อยากจะนอนตืออยากกินข้าวใจไหมครับดิ มีสิทธิ์ท้องไหม หรือว่ามีสิทธิ์ท้องอยู่นะ ดูดิ ท้องไหมมีสิทธิ์ท้องไหม ฝรั่งเศสตอนนี้ บ่ายโมง 18 นาที ตือยังไม่ได้นอนนะลูก ตือต้องออกไปวิ่งเล่นข้างนอกอีกแล้วอ่ะ โอ้ใช่เหรอตาเหลือกเลย <laughs> ทำอะไรกับหมูตือ พิกเลต มานี่ก่อนมานี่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  สงสารน่ะพิกเลตไม่อยากออกเลยตือก็ไม่อยากออกแล้วนะคะ เฮ้ยซูชิ สงสารน่ะไม่ออกใช่ไหม โอเคนะทุกคนเบลว่าเดี๋ยวเบลขอจบ challenge แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ24 ชั่วโมงก็อาจจะทำได้ไม่ครบดีมากแต่ก็ พอได้อยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ตือทำอะไร ไอ้ตื้อไอ้หมูพริก